สวัสดีค่ะยินด,ดีต้อนรับเข้าสู่ครัวของ f o o d t r a l t v นะคะวันนี้เราจะมาทำเมนูที่ค่อนข้างหาทานได้ยากค่ะนั่นก็คือพระรามลงส่งนะคะไปดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้างสำหรับส่วนผสมนะคะก็จะมีเนื้อหมูสันคอนะคะเราจะหั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะรวมถึงผักบุ้งจีนนะคะหั่นท่อนประมาณ2นิ้วค่ะกระทิสดน้ำตาลทรายน้ำปลาน้ำมันพืช ถั่วลิสงคั่วนะคะทุบพอหยาบน้ำพริกเผาและน้ำพริกแกงเผ็ดค่ะเราจะหั่นท่อนนะคะสนิ้วจนหมดนะคะเสร็จแล้วนะคะเราจะต้องนำผักบุ้งที่หั่นแล้วนะคะไปล้า,ทางทำความสะอาดนะคะจากนั้นจะนำมาผัดกันค่ะหลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมครบแล้วนะคะก็จะต้องมาถึงขั้นตอนในการผัดนะคะเปิดแก๊สนะคะแล้วก็ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะจากนั้นใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะจานเนื้นน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะพิก็จะต้องผัดน้ำพริกให้หอมกันนะคะสำหรับเมนูพระรามลงส่งนะคะอันนี้หาทานยากมากๆเลยนะเพราะว่าอย่าง ตัวเชฟเอเนี่ยที่เคยทานก็ตอนเด็กๆแถวเยวาวราชนะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็เหลือน้อยร้านมากนะคะที่จะทําเมนูนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมดูส่วนผสมส็ดแล้วเนี่ยก็ลองลงมือทําดูนะคะรัแบรบองว่าอร่อยแน่นอนค่ะใช้ตะหลิวนะคะค่อยๆขยี้อย่างนี้นะคะให้น้ําพริกแกงแตกตัวกันนะคะไม่จับตัวเป็นก้อน จากนั้นนะคะเราจะใส่กะทิลงไปค่ะผัดให้กะทิแตกมันนะคะวิธีที่จะทําให้กะทิแตกมันก็คือจะต้องเดือดเท่านั้นนะคะเวลาที่เดือดจะจัดอย่างทคุณผู้ชมสังเกตได้นะคะตอนนี้น้ากะทิกำลังเดือดนะคะ กะทิเนี่ยเขาก็จะแตกมันลอยหน้าขึ้นมาจะทําให้อาหารจานนั้นเนี่ยมีสีสันที่น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะปรุงรสนะคะด้วยน้ําปลาค่ะจากนั้นนะคะก็ปรุงรสด,ด้วยน้ําตาลทรายค่ะแล้วก็ใส่เนื้อสันคอลงไปนะคะ นี้ก็ผัดนะคะให้เข้ากันสาเหตุที่ใช้เนื้อหมูสันคอนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะนุ่มนะคะแล้วก็มีมันแซมเนื้ออยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่มาทํากับข้าวเนี่ยถ้าคุณผู้ชมสามารถเลือกใช้สันคอก็นํามาใช้ได้นะคะผัดให้เนื้อหมูสุกก่อนนะคะ ตอนนี้เนื้อหมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะเราจะใส่ถั่วส่ลงขั่วห่าลงไปตามด้วยถักบุ้งนะคะ่ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะแค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนู พรามลงสงค่ะทําไม่ยากเลยใช่ไหมคะทีนี้จัดเสิร์ฟนะคะสำหรับเมนูพรามลงสงนะคะเราก็จะรับประทานพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆนะคะแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะเนื้อหมูนะคะก็ยังนุ่มอยู่นะคะเพราะว่าเราผัดไม่นานนะคะแค่พอสุกเวลาเสิร์ฟนะคะเราก็ จะต้องนำน้ำพริกเผานะคะวางไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูพระรามลงสงค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ